How life would have been if I never did take them risks, and would have I prospered? Floating and I won't go under.
สวัสดีครับผมตอนนี้ศูนย์อยู่ที่แยกศาลาแดงนะครับผมคลิปนี้มาอัปเดตภาพบรรยากาศนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมถนนสีลมนะเป็นวันแรกนะครับผมที่ เล่นน้ำสงกรานต์นะครับแต่ว่าตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่นะครับกำลังจะแบบ กั้นนะครับผมนะกั้นถนนเส้นสีลมนะครับผมนี่ครับ สดๆร้อนๆเลยทุกคน คือเจ้าหน้าที่อาจจะปิดถนนนะครับผมช่วงเวลา 13 นาฬิกานะครับบ่ายโมงนะครับผมวันนี้ เล่นน้ำกันจนถึง 3 ทุ่มนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะกั้นนะครับผม นี่ก็จะเตรียมพร้อมกันแล้วนะครับ ตอนเย็นเนี้ยตรงนี้ผู้คนนับแสนนะครับผมน่าจะมาเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ ตอนนี้ เวลาเที่ยงครับผม นี่ครับฝั่งนี้ตาม ฟุตบาททางเดินนะครับผมตรงนี้มันจะมีเวทีนิดนึงนะครับผม จะเป็นเวที ดีเจนะครับผม เปิดเพลง EDM นะครับแล้วก็จะมีแบบ ท่อน้ำนะครับผมเพื่อเติมน้ำนะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าจะมันมากๆนะครับผมวันแรก จัดเต็มนะครับแล้วก็ ฟุตบาท ฝั่งนี้ก็จะเต็มไปด้วย ปืนฉีดน้ำนะครับผมนะปืนฉีดน้ำเยอะเลยทุกคน นี่ครับผู้คนก็เอาจริงๆอ่ะผู้คน มาตั้งแต่เช้าๆนู่นนะซึ่งศูนย์มาตั้งแต่เช้านะทุกคนมาดูภาพบรรยากาศนะทุกคน นี่ครับทางเจ้าหน้าที่ก็ มาจัดนะครับผมจัดระเบียบนะครับผมนะ นี่ครับ จัดระเบียบทางเท้านะครับผม นี่อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมตรงนี้จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผม คือถนนสีลมนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับผมสำหรับการเล่นน้ำนะจะเต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับผม นะครับ เอาจริงก็เริ่มนะ เริ่มได้แหละนะครับผม ครับ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับผม คือวันนี้จะมี เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเซ็นทรัลเวิลด์ก็เล่นน้ำเหมือนกันนะครับผม ก็จะมีสไลเดอร์ยักษ์นะครับผมประมาณ12เมตรนั่นแหละนะครับผมอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ และก็สนามหลวงนะครับผม ส่วน ถนนข้าวสารนี่ไม่แน่ใจน่าจะพรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็สยามสแควร์น่าจะ13นะน่าจะจัดเต็มนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมมีแห่นางมิสแกรนด์ด้วยทุกคนนะนางงามมิสแกรนด์นะตามที่ไปดูข้อมูลมานะครับผม แล้วก็วันนี้เองสนามหลวงก็จะมีพิธีเปิดงานนะครับผมซึ่งเมื่อวานเนี่ย ส่วนคิดว่าเปิดงานนะแต่ยังไม่ได้เปิดทุกคนคือแบบ เล่นน้ำวันแรกนะครับผมก็จะมีคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังมานะครับผมแล้วก็บินโดรนนะครับ ส่วน สีลมวันนี้คือน่าจะจัดเต็มมากๆนะครับผมพ่อค้าแม่ค้าก็ มาเตรียมขายปืนฉีดน้ำขายถุงแล้วก็ ถุงกันน้ำมาทุกคนนะ แล้วก็จุดเติมน้ำนะครับผม นะครับ ถังขยะนี่ต้องเตรียมนะครับผมเพราะว่า ผู้คนนับแสนคนนะครับผมขยะมันต้อง ถ้าคิด คนละชิ้นนี่ก็คือ แสนชิ้นนะครับผมนะครับแต่น่าจะเกินอยู่แล้วนะครับผม เห็นแต่ละปีอ่ะ ถ้าขยะมันเต็มนะเขาจะปิดเลยคนนะมันจะปิดเลยนะครับผม ให้เจ้าหน้าที่มากวาดนะครับ แต่ ตรงสีลมนี้จะจำกัดนะครับผม3 ทุ่มเท่านั้นนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะขยายไหมขยายเวลาให้ไหมนะครับผมแล้วเราไม่รู้กันนะครับ วันนี้ก็จะจัดเต็มที่สีลมนะครับผม แล้วก็หลายๆสถานที่ศูนย์ก็จะไปแวะถ่ายเหมือนกันนะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมี เวทีเล็กๆนะครับผมเป็นพวกแบบ EDM DJ นะครับผม มา บันเทิง นี่ครับ ความสนุกกำลังจะเกิดขึ้นนะครับผมอีกไม่กี่ชั่วโมงนะ ปิดถนนบ่ายโมงนะครับผม เอาจริงก็ เริ่มปิดแล้วแหละนะครับผมนะเริ่มไม่มีรถแล้ว เดี๋ยวศูนย์ก็จะลงไปข้างล่างนะเดี๋ยวคอยดูกันนะครับผม คือ ทุกๆช่วงที่แบบสงกรานต์ในศูนย์จะตื่นเต้นมากๆนะครับผมเพราะว่าได้เห็น บรรยากาศที่ผู้คนมารวมตัวกันนะครับผม หลายๆสถานที่เลยนะ ดูกันหลายๆฝั่งนะครับผม ฝั่งนี้ เอาจริงๆอ่ะรถน่ะไม่ค่อยมีแล้วทุกคนน่าจะปิดแล้วแหละนะน่าจะปิด น่าจะเริ่มปิดแล้วนะครับผม นี่ทุกคนจุดนี้ก็เริ่ม เล่นน้ำกันแล้วครับผมเนี่ยครับมีจุดเติมน้ำนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็น สีลมคอมเพล็กซ์นะครับผม นี่ชาวต่างชาตินะครับผม ทุกคนตอนนี้ปิดถนนแล้วนะ เที่ยงก็ปิดถนนแล้วทุกคน เอาเป็นว่าเราลงไปเดินที่ถนนดีกว่านะครับผม ว้าว ในที่สุดก็กลับมานะครับผมเทศกาลที่ ผู้คนทั่วโลกนะครับผมต่างรอคอยกันนะครับ นี่ผู้คนเริ่มที่จะมา เล่นน้ำกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวนำมาดูอีกสัก1 ชั่วโมงหรือว่า2 ชั่วโมงนะผู้คนน่าจะเต็มนะครับผม1 ปีมีครั้งนะครับที่จะได้มาแบบ ยืนกลางถนนแบบนี้ทุกคนก็ถือว่า โอ้สนุกมาก ไปเราไปดูตรง สีลมพาร์คหรือว่าพาร์คสีลมนะครับผม จุดนี้คือถนน ไม่ใช่คือ ซอยสีลม1นะครับ นะครับที่นี่คือที่สุดนะครับผมคือในการเล่นน้ำนะครับ ขนาดยังไม่เริ่มแบบคนเยอะนะเนี่ยแต่ว่า โอ้เริ่มแบบมีกระจิตกระใจที่จะแบบ เล่นน้ำแล้วเนี่ย แล้วก็พาร์คสีลมนี้จะมีเวที นะครับผม นี่มีอุโมงค์น้ำอยู่ตรงนี้นะครับ
มีเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นให้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนุกสนานกับดีเจซึ่งตอนนี้ดีเจเราพร้อมเรียบร้อยเดี๋ยวมีดนตรีนะมี music มันๆให้ด้วยใครอยากจะสนุกกับเรานะครับเดินตรงเข้าไปด้านในได้นะครับแต่ว่าก่อนจะไปสนุกกันยังไงแล้วแต่ผมขอบอกนิดนึงแล้วกันอัปเดตในเรื่องของกฎเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการ
นะครับแต่ละจุดก็จะมีกฎนะครับผม การทิ้งขยะนะครับผม ต้องทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางนะครับผม นะครับข้างหน้าก็จะมีเวทีอีกนะครับผม ก็เริ่มจะไม่ค่อยมีรถแล้วนะครับผม นี่ครับ ว้าวพ่อค้าแม่ค้า วันนี้น่าจะขายน้ำ ขายปืนฉีดน้ำกันน่าจะดีนะ
แม้แต่นักบินอวกาศเนี่ยก็ยังสามารถทานได้เพราะฉะนั้น ชาวสีลมมั่นใจได้เลยไม่ว่าจะทานที่สีลมที่นี่นะฮะหรือว่าทานที่บนอวกาศนะครับมาตรฐานความปลอดภัยเดียวกันนะครับทั้งอร่อยทั้งปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวมารับชิมความอร่อยกันได้นะครับในช่วงเวลากิจกรรมของเรากับสีลมจีฮะ
อีกหนึ่งเวทีครับผม
And we also come with the special show from Zero G that are coming to serve the space chicken, the CP chicken, that whether you are having on Silom space or on Silom Road or on the space, you will receive the same standard because CP chicken has the space food safety standard, which is the highest standard from NASA that the astronaut can consume, and we people here can also consume too.
แล้ววันนี้เราจะมีกิจกรรมคล้ายๆกันช่วงนี้นะที่ควรรวมทีมกันเลยเดี๋ยวเราแข่งกับนักบินอวกาศของเรานะเราชนะเรามีเก้าอี้สวยๆแบบนี้นะเป็น
นี่ครับฝรั่ง
limited edition คอยแจกให้กับทุกคนด้วยและยังมีฐานเติมน้ำนะฮะเราจะเปิดเติมให้เป็นรอบๆแล้วก็ยังมีฐานความอร่อยอยู่ด้านขวามือมุมนี้นะตรงนี้นะจะมีผลิตภัณฑ์จากทาง
หนูน้อยฝรั่งนะครับผม
CP ไม่ว่าจะเป็นแครกเกอร์
ป่ะเดี๋ยวเราจะ ข้ามไปฝั่งโน้นทุกคนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม มีการแบบ ขาย พวกปืนฉีดน้ำกันเต็มฟุตบาทเลยทุกคน ก็ถือว่าถนนปิดได้แหละนะครับผมแต่ว่าปิดยังไม่สนิท โอ้ถนนโล่งเลย ว้าวเสียงกระหึ่มเลยทุกคน วันแรกครับผมวันแรก